สวัสดีครับวันนี้อเนกโซลาร์เซลล์ติดปั๊มน้ำบาดาลนะครับผมที่อำเภอภูหลวงครับผม วันนี้เจาะไปเจ็ดสิบ ห้าเมตรนะครับ ประมาณจะแปดสิบเมตรครับผม นี่นะครับน้ำประมาณนี้นะครับผม ที่อำเภอภูหลวงครับ ถึงท่อนิ้วครึ่งนะครับผม นี่ครับเยอะ มากับ พี่โน่ช่างโน่ กับทีมงานครับ นี่กำลังเก็บรายละเอียดเก็บงานครับลองน้ำมึง ครับผมนี่ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผมศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ นะครับอเนกโซลาร์เซลล์ครับผม นี่นะครับน้ำประมาณนี้เลย นี่นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มี น้องๆนะครับเมื่อวันหยุดพอดีครับมาเที่ยวครับผม มาเล่นน้ำนะครับนี่ประมาณนี้ครับผม นี่ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ